โอ้โหดูหวอ ดูหมวกแบบ ลายนี่แบบ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องเต้งตะลอนถ่ายเช่นเคยนะฮะ วันนี้ก็พามาชมรถวัวสวยๆอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ก็อยู่ที่หน้าด่านนครพนมนะฮะ ก็จะพาชมเป็น ISUZU 360 แรงม้านะฮะ ที่เขาฮิตกันนะฮะช่วงนี้ก็แปลงหน้าเป็นหน้าGIGAนะฮะ นี่แปลงโฉมนี่ หล่อกว่าหน้าเดิมแน่นอนนะฮะ
สุดจัดจริงๆ โอ้โห สวยมาก สวยจัดเลยนะครับคันนี้ นี่ก็น่ากิก้าคันนี้นะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมคันนู้นกัน คันนู้นก็น่ากิก้านะ นี่คันนี้น่ากิก้านะ กิก้าเลยคันนี้อย่างหล่อเลยนะฮะ เดี๋ยวพามาชมคันนี้นะครับ โอ้โห หล่อมากเลยครับ ดู โอ้โห น่ากิก้า สุดจัดครับ โอ้โห หน้ากิก้าอย่างเอี่ยมเลยครับ เหลี่ยมดอกซากุระ จากอวนชัยนะครับคันนี้ โอ้โห ดูหวอ ดูหมวกเป็นลายซากุระด้วยนะครับ นี่ กระจกแบบเป็นญี่ปุ่นนะฮะ หมวกก็เป็นญี่ปุ่นนะครับ ดูข้างหน้า จัดจริงๆ คันนี้ โอ้โห ดูลาย ลายนี่แบบ น่าจะสะท้อนแสงได้นะ เป็นกาบเพชรด้วยนะครับ โอ้โห ดูเงาเลย โอ้โหวันนี้ก็ทับทีมฟาร์มนะครับ เป็นตู้เย็นเหมือนกันนะครับ โอ้โหดู ราวข้างโอ้โหเป็นเลส สวยมากเลยครับ สวยมากเลยครับโอ้โห ราวกันหมาก็นี่แบบ หนามากดู สวยมากมีช่องเก็บของด้วยนะครับ ลงตัวลงตัวมากๆเลยอ่ะโอ้โห สุดจัดจริงๆนะฮะ ซากุระเลยนะฮะโอ้โห เป็นเลสนะฮะเป็น ครอบ กระบะไว้นะครอบข้าง ลายซากุระ ตัดกับสีรถนะฮะ
เป็นไงบ้างฮะโอ้โหสวยมากเลยฮะท่านผู้ชมนี่ สีแดงกับสีน้ำเงินนะฮะหลักๆเนี่ยแล้วก็มาตัดกับสีเลดนะฮะนี่สีเลดเป็นสี โครเมียมนะฮะขาวขาวขาวแบบสะท้อนนะฮะนี่ดูหน้าขาวตัดดำนะฮะโอ้โห หน้าเลื่อมนะฮะหน้าเงาเขาเรียก สแกนเนียก็มานะฮะนี่ โอ้โหเด่นมากเลยฮะมองมาไกลๆนี่ โอ้นี่รถเยอะนะฮะวันนี้รถตู้เย็นเนี่ยรอ ข้ามลาวนะฮะรอข้ามฝั่งโน้นนะฮะ โอ้โหสวยมากเลยโอ้โหนี่ข้างบนเป็นญี่ปุ่นนะฮะนี่หน้าก็เป็นญี่ปุ่น แปลงโฉมได้สวยมากเลยนะฮะนี่ไปนะฮะ พี่ๆรถวัวก็จะได้ข้ามไปยังฝั่งนั้นแล้วนะไปส่งวัวให้กับประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะครับ อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเต้งตะลอนถ่ายด้วย คลิปนี้ก็ขอลาไปกับพี่ๆรถวัวไปฝั่งลาวนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะฮะ มีคลิปเด็ดๆท้ายคลิปนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมด้วยนะครับขอบคุณครับ